เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมมารับของฟรีกันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนอื่นนั้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องพี่ด้วยนะครับผมช่องพี่ทำเกี่ยวกับ Roblox นะครับแล้วก็ Blox Fruits เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมก็ขอโฆษณาหน่อยครับน้องๆก็ไม่มีใครสปอนเซอร์ก็สปอนเซอร์ตัวเองครับ โอเคครับผมก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะฮะเอาเลยครับผมก็ตัดเข้ามาในเกมนะครับผมนะฮะให้เราเดินทางมาที่เจ้าหุ่นโครงกระดูกนะครับผมตรงนี้นะครับบางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่เอาชุดมาจากไหนนะครับไม่ได้ซื้อหาที่ไหนนะครับผมในเกมเขามีให้นะฮะก็ให้เราเข้าไปที่รูปผีตรงนี้นะครับทางซ้ายมือนะครับให้เรากดเปลี่ยนได้เลยนะครับจะใส่เป็นตัวอะไรนะครับก็ได้นะครับจะใส่ป๊อปคอร์นไม่ใช่นี่มันไม่มี <laughs> ไม่เป็นไรนะครับก็นี่ฮะเป็นการใส่เปลี่ยน skin นะครับผมนะแต่พี่ชอบอันนี้นะที่มันไม่ค่อยมีขานะมันล่องลอยได้นะครับผมแล้วก็ชอบอันนี้มากกว่านะครับโอเคเรียบร้อยฮะก็ให้เราเข้ามาคุยกันเลยนะครับกดตัว T เข้าไปทุยกดตัว E นะครับขออภัยนะครับในการพูดผิดพูดถูกนะครับผมเพราะว่าตื่นเช้าไปหน่อยนะก็รู้สึกอาการหิวข้าวนะครับก็กิจกรรมนี้นะครับเมื่อคลิปที่แล้วพี่ไม่ได้อธิบายไปว่ามันเล่นยังไงแล้วก็อะไรคืออะไรบ้างนะครับส่วนทางซ้ายมือนะครับเป็นไอเทมในเกมที่เราต้องเก็บนะครับผมเพราะว่าเก็บแต่ละอย่างมันมีเพิ่มประสิทธิภาพในการทำอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ด้วยนะครับอย่างชิ้นแรกนะครับเป็นมันฝรั่งทอดนะครับทุยไม่ใช่นะฮะเป็นมะเขือเทศนะครับผมทำให้เราหายตัวนั่นเอง10วินาทีนะครับส่วนอันที่2เป็นพริกนะครับผมพริกสีแดงแรงฤทธิ์นะครับผมทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ10วินาทีเหมือนกันนะครับส่วนนะครับผมเป็นหมากฝรั่งนะทุยไม่ใช่ฮะเป็นข้าวโพดนะครับผมเป็นข้าวโพดอบเนยนะครับผมนะทำให้เรานะฮะเปิดแผนที่ได้นะครับเป็นระยะเวลา10วินะครับผมส่วนทางด้านอะโวคาโดนะครับทำให้กลายเป็น super jump นะครับทำให้เรากระโดดโคตรสูงนะฮะแต่ไม่สามารถกระโดดข้ามทุย <laughs> ไม่สามารถกระโดดข้ามได้นะครับผมนะอันนี้กูเป็นเนินทำไมเนี่ยโอ้กระโดดสูงได้จริงนะฮะกระโดดสูงได้นะฮะแต่ไม่สามารถกระโดดข้ามอะไรได้เลยเนี่ยกูทำอยากจะถาม EM ว่ามึงทำมาเพื่อนะฮะส่วนเจ้าปีศาจในเกมนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องระวังนะครับระวังมันจะวิ่งเข้ามาหาเราด้วยนะครับถ้าเราโดนก็อาจจะต้องเริ่มเล่นใหม่เลยนะครับส่วนเจ้าสิ่งนี้นะครับเป็นจุด safe zone นะครับไม่ใช่ safe zone ดิเป็นทางด้านของset spawn นะครับผมก็คือถ้าเราเก็บได้นะครับเราเวลาเราตายเราก็จะมาเกิดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับผมส่วนทางขวามือก็เป็นของฟรีที่เราจะต้องรับนะครับผมก็กิจกรรมนี้เริ่มไปประมาณกี่ชิ้นเราไม่รู้เนี่ยก็ดูไม่ออกเลยนะครับก็เหลือหูฟังนะที่อยากได้นะครับแล้วก็หมวกนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุยไม่ใช่ยังไม่ได้เล่นเลยให้ดูเลย <laughs> เอ้ยไม่ได้สอนรับเลยจะขอตัวลาซะแล้วนะฮะโอเคครับผมก็กด play ไปเลยครับเฮ้ยมันไม่เห็นเหมือนเลยอ่ะไม่เหมือนคลิปที่แล้วเลยอ่ะฮัลโหลคลิปที่แล้วเดินไปทางนี้ไม่ใช่เหรออ๋อลืมบอกไปนะครับบางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่ทำไม map แต่ละอันหรือว่าทำไมเขาวงกตแต่ละครั้งที่ผมเข้ามามันไม่เหมือนกันเลยใช่ครับมันจะเปลี่ยนทุกๆ1ชั่วโมงนะครับผมไม่ต้องแปลกใจว่าพี่ทำไมผมเดินตามพี่เราหาทางออกไม่เจอไม่ใช่ฮะก็นี่ฮะไอเทมเก็บก่อนแล้วกันนะนี่ไง super jump กระโดดให้ดูครับว้าวแต่กระโดดข้ามไม่ได้ในกุลหาตรงนี้นะฮะโอเคครับผมนะก็เดินเดินไปก่อนนะครับผมนะโอ้เจอเจ้าซอสพริกนะครับผมหวัดดีซอสพริกเฮ้ยนี่เนี่ยแม่มดกลัวนะฮะโอ้ยเก็บ แผนที่ละงามไส้เดินมาตัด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 ไปได้เปล่ามาได้นะครับต้องเข้าทางนี้มาทางนี้ทางนี้ทางนี้นะมองไม่ทันปัดโทไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขอเร็วๆเลยได้ไหมนะครับเดี๋ยวพี่ speed ให้แล้วกันนะครับผมนะฮะ ใจแล้วโอ้โหเดินวนอยู่ตั้งนานสองนานปัดโทเอาเลยครับผมก็กว่าจะได้นะครับผมก็ต้องใช้เวลานานมากเลยนะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะเวลาอัดใช้ไปทั้งหมดนาทีในการอัดนะครับผมใช้ไปทั้งหมด30กว่านาทีแมปนี้นะครับแม่งเล่นเอาซะเปลืองเวลาจริงๆนะคุณผู้ชมโอเคฮะอย่าไปชักช้านะครับผมนะกดรับแล้วก็ไปกินข้าวกันดีกว่านะครับเนี้ยกดรับไปเลยนะครับโอเคอุ้ยได้หมวกด้วยนะครับผมส่วนใครมี Robux เหลือๆก็สามารถกดซื้อได้นะครับผมได้หมวกฟรีแล้วฮัลโหลกดรับเลยนะครับผมเรียบร้อยนะฮะเข้ากระเป๋าเรียบร้อยฮะโอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนละกันนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเหมือนเดิมนะครับหน้างอคอหักคนนะไม่ใช่ปะทูปะโถเอาละฮะผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับที่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับในการเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วน้องๆล่ะครับผมใช้เวลาเท่าไหร่นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ